ความคืบหน้าเพลิงไหม้อาคารโรงเรียนเอกชนที่จังหวัดนครราชสีมานะครับจากการสำรวจความเสียหายพบว่าฝ้าเพดานและทรัพย์สินถูกไฟเผาได้รับความเสียหายทั้งหมดครับรวมทั้งสภาพภายในยังทรุดโทรมนะครับและมีจุดเชื่อมต่อไฟหลายจุดจึงอาจจะเป็นสาเหตุให้ไฟฟ้าลัดวงจรครับ นี่เป็นสภาพความเสียหายของอาคารภายในโรงเรียนมูลนิธิรุ่งนภานครราชสีมาอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะครับจากภาพจะเห็นว่าฝ้าเพดานหลังคาพังถล่มลงมาครับกระจกแตกทั้งห้องและมีเศษซากเสื้อผ้าที่ถูกไฟไหม้กองเต็มพื้นห้องครับหลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดเพลิงลุกไหม้เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาควบคุมเพลิงนานกว่าสามสิบนาทีจึงสามารถดับไฟสำเร็จ นักเรียนเล่าว่าระหว่างเกิดเหตุตัวเองและเพื่อนประมาณยี่สิบคนอยู่ในห้องอาคารนอนชายนะครับอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามสิบเมตรซึ่งขณะนอนอยู่ได้ยินเสียงเหมือนกับเสียงกระจกแตกระเบิดออกมาหลายครั้งก็เลยเดินออกมาดูนะครับพบว่าเพลิงกำลังลุกไหม้ภายในอาคารเมื่อตั้งสติได้จึงรีบไปบอกครูพี่เลี้ยงให้มาช่วยกันดับไฟแล้วก็โทรศัพท์แจ้งรถดับเพลิงให้เข้ามาช่วยเหลือครับเบื้องต้นสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะครับเพราะว่าตัวอาคารเป็นอาคารเก่าที่เคยมีการต่อเชื่อมสายไฟไว้หลายจุดและภายในห้องอาคารมีเสื้อผ้าและอุปกรณ์ที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีครับแต่ว่าอยู่ระหว่างการประสานตำรวจเพื่อลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง สำหรับโรงเรียนมูลนิธิรุ่งนภานครราชสีมาเป็นโรงเรียนเอกชนเพื่อการกุศลที่เปิดสอนนักเรียนตั้งแต่อนุบาลหนึ่งถึงมัธยมสามและสายอาชีวะนะครับมีนักเรียนทั้งหมดร้อยกว่าคนครับมีทั้งที่อยู่ประจำและไปกลับซึ่งปัจจุบันจะมีนักเรียนพักอาศัยที่โรงเรียนประมาณยี่สิบคนเป็นนักเรียนที่มีปัญหาทางครอบครัวนะครับและไม่มีครอบครัวก็จะให้กินนอนอยู่ที่โรงเรียนครับ